คำศัพท์เรื่องอาชีพใหม่ๆของคนยุค 4.0 นางสาวเยาวลักษณ์แสงเทียนครูผู้สอนวิชาการงานอาชีพ
Application creator. Application creator.
พัฒนาแอปพลิเคชันกระตุ้นการใช้บริการและการเลือกซื้อสินค้า
Blogger. Blogger.
แนะนำสินค้าบริการและข่าวสารโดยถ่ายทอดสด
Content editor. Content editor.
สร้างเนื้อหาหรือเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านช่องทางออนไลน์
Fitness trainer. Fitness trainer.
ให้คำแนะนำในการรักษาสุขภาพการออกกำลังกาย
Makeup artist. Makeup artist.
บริการเกี่ยวกับความงามให้กับลูกค้าทั้งแต่งหน้าและทำผม
Beviewer. Beviewer.
แนะนำสินค้าบริการต่างๆในรูปแบบของวิดีโอ
Social admin. Social admin.
ให้ข้อมูลตอบคำถามลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์
Tutor. Tutor.
สอนในวิชาต่างๆโดยสอนแบบต่อตัวและสอนแบบออนไลน์
You-tutor. You-tutor.
รีวิวสินค้าสร้างรายได้จากการโฆษณาสินค้าต่างๆ